แชร์เก็บไว้ใช้เลย ดีมากๆ วิธีแก้ปวดหัวใน 5 นาที โดยไม่ต้องใช้ยา พวกเราโดยปกติก็ใช้รูจมูกทั้งสองข้างหายใจเข้าออก โดยไม่รู้ความแตกต่างของรูจมูกด้านซ้ายหรือขวา ว่าแตกต่างกันตรงไหน แต่องค์ความรู้แพทย์แผนอินเดียโบราณ อธิบายเอาไว้ว่า จมูกด้านขวา คือตัวแทนแห่งสุริยะ และพลังงานความร้อน จมูกด้านซ้าย คือตัวแทนแห่งจันทรา และพลังงานความเย็น 1. เวลาปวดหัว ลองเอานิ้วมือ อุดรูจมูกด้านขวา แล้วใช้รูจมูกด้านซ้าย สูดลมหายใจเพียงข้างเดียว 2. เวลาอ่อนเพลีย ทำกลับด้านกัน คือเอานิ้วมือ อุดรูจมูกด้านซ้าย แล้วใช้รูจมูกด้านขวา สูดลมหายใจเพียงข้างเดียว จะพบว่าอาการที่เป็นอยู่จะบรรเทาลงภายในเวลาไม่เกิน 5 นาที ให้ลองสังเกตตัวเองว่า เวลารู้สึกตัวตื่นขึ้นตอนเช้า เราใช้รูจมูกด้านไหนหายใจคล่องกว่ากัน ถ้าคำตอบคือรูจมูกด้านซ้าย คุณจะรู้สึกอ่อนเพลีย ให้รีบอุดรูด้านซ้าย และหายใจด้วยรูจมูกด้านขวาทันที และไม่นานนักก็จะสดชื่นขึ้น หายงัวเงีย หัดทำไปอยู่บ่อยๆ สัก1 เดือน ก็จะเริ่มสังเกตได้ละเอียดขึ้น ว่องไวขึ้น จนไม่ต้องรอให้เกิดอาการปวดหัว แล้วถึงแก้ไข เพียงเริ่มเริ่มจะปวด เริ่มเริ่มจะอ่อนเพลีย ก็ดับอาการได้ทันที ลองดูจ้า